นิทาน ลุงดอนกับป้าแต๋ว เศรษฐีใจบุญ อยู่แบบพอเพียง ชอบแบ่งปัน ณ หมู่บ้านเล็กกลางทุ่งนา มีคู่สามีภรรยา ผู้คนเรียกขานว่า ลุงดอนกับป้าแต๋ว แม้จะเป็นเศรษฐี แต่กลับใช้ชีวิตเรียบง่าย ยึดหลักพอเพียง รู้จักให้มากกว่ารับ และแบ่งปันด้วยหัวใจที่เมตตา ข้อที่หนึ่ง เศรษฐีที่ไม่โอ้อวด ลุงดอนกับป้าแต๋วมีที่นา สวนผลไม้ และร้านค้าชุมชน รายได้มากพอจะสร้างบ้านหลังใหญ่ หรือใช้ชีวิตหรูหราได้สบาย แต่ทั้งสองเลือกอยู่บ้านไม้หลังเก่า ซ่อมแซมเท่าที่จำเป็น ใช้ของจนคุ้มค่า ไม่ซื้อเกินความจำเป็น เสื้อผ้าของลุงดอนมักเป็นเสื้อผ้าฝ้ายธรรมดา ป้าแต๋วก็ชอบใส่ผ้าถุงผืนเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนในหมู่บ้านอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ทั้งคู่มีเงินมากมาย เพราะไม่เคยโอ้อวด ไม่เคยดูถูกใคร ลุงดอนมักพูดเสมอว่า เงินมีไว้ใช้ ไม่ได้มีไว้ให้เงินใช้เรา คำพูดนี้กลายเป็นหลักคิดของลูกหลานและคนในชุมชน ข้อที่สอง ใช้ชีวิตแบบพอเพียง ทุกเช้าลุงดอนจะเดินดูสวน ป้าแต๋วจะดูแลครัว ปลูกผัก เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา อาหารส่วนใหญ่ได้จากสิ่งที่ปลูกเอง เหลือจึงค่อยนำไปขายหรือแบ่งให้เพื่อนบ้าน ทั้งสองไม่กู้หนี้ยืมสินโดยไม่จำเป็น วางแผนรายรับรายจ่ายอย่างรอบคอบ มีเงินออมเผื่อยามเจ็บป่วยหรือยามวิกฤต ลุงดอนสอนเสมอว่า พอเพียงไม่ใช่จน แต่คือรู้จักพอ เมื่อมีปีไหนฝนแล้ง น้ำไม่พอ คนในหมู่บ้านเดือดร้อน ลุงดอนกับป้าแต๋วก็ยังยืนหยัดได้ เพราะเตรียมตัวไว้ก่อน ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่ประมาทในชีวิต ข้อที่สาม ใจบุญและการแบ่งปัน แม้จะประหยัด แต่ทั้งสองไม่เคยตระหนี่กับการให้ หากใครเดือดร้อน ลุงดอนจะช่วยหางาน ป้าแต๋วจะช่วยหาอาหาร ไม่เคยให้แบบดูถูก หรือทำให้ผู้รับรู้สึกต่ำต้อย เด็กยากจนได้ทุนเรียน คนป่วยได้ค่ารักษา ชาวบ้านที่ขาดเมล็ดพันธุ์ก็ได้เมล็ดข้าวไปปลูกต่อ ทุกการให้มาพร้อมรอยยิ้มและคำปลอบใจ ป้าแต๋วมักพูดเบาๆว่า ให้วันนี้ วันหน้าหัวใจเราจะอิ่ม การให้ของทั้งคู่ไม่ได้หวังคำชม แต่หวังให้ชุมชนอยู่ได้อย่างเข้มแข็ง
ข้อที่สี่ มรดกแห่งความดีที่ยั่งยืน เมื่อเวลาผ่านไป ลุงดอนกับป้าแต๋วเริ่มอายุมากขึ้น ทั้งสองไม่ได้ห่วงสมบัติเงินทองว่าจะตกเป็นของใคร แต่กลับห่วงว่าคนรุ่นหลังจะหลงลืมคุณค่าของความพอเพียงและการแบ่งปัน ทั้งคู่จึงสอนลูกหลานด้วยการกระทำมากกว่าคำพูด ให้เห็นว่าความสุขไม่ได้มาจากการมีมาก แต่เกิดจากการรู้จักพอ และการทำให้ผู้อื่นมีรอยยิ้ม วันนี้ชื่อของลุงดอนกับป้าแต๋วถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น ไม่ใช่ในฐานะเศรษฐีเงินล้าน แต่ในฐานะเศรษฐีใจบุญ ผู้สร้างความมั่งคั่งทางใจให้ทั้งชุมชน และทิ้งมรดกแห่งความดีไว้ตลอดไป ข้อที่ห้า บททดสอบของความมั่งคั่ง วันหนึ่ง หมู่บ้านต้องเผชิญภัยธรรมชาติ น้ำหลากเข้าท่วมพื้นที่นา บ้านเรือนหลายหลังเสียหาย ผู้คนตื่นตระหนก สิ้นหวัง และไม่รู้จะเริ่มต้นใหม่อย่างไร ลุงดอนกับป้าแต๋วเองก็ได้รับผลกระทบ พื้นที่นาบางส่วนเสียหาย แต่ทั้งคู่ไม่โทษฟ้า ไม่โทษใคร ลุงดอนพูดกับชาวบ้านด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า เงินทองอาจหายไปได้ แต่ถ้าเรายังมีใจกัน ทุกอย่างจะกลับมาได้เสมอ ทั้งสองเปิดยุ้งข้าว แจกข้าวสาร เปิดบ้านเป็นที่พักชั่วคราว ช่วยซ่อมบ้านคนอื่นก่อนบ้านตนเอง การกระทำนี้ทำให้ชาวบ้านมีกำลังใจ และร่วมมือกันฟื้นฟูหมู่บ้านอย่างพร้อมเพรียง ข้อที่ หก สร้างคนไม่ใช่แค่ให้ของ หลังวิกฤตผ่านไป ลุงดอนจากป้าแต๋วไม่ได้หยุดแค่การช่วยเหลือชั่วคราว แต่หันมาสร้างความยั่งยืน ทั้งคู่ชวนชาวบ้านรวมกลุ่มอาชีพ สอนการปลูกผักแบบลดต้นทุน แปรรูปผลผลิต และบริหารเงินอย่างมีวินัย ลุงดอนมักบอกว่า การให้เงินครั้งเดียวอาจช่วยได้วันหนึ่ง แต่การให้ความรู้จะช่วยได้ทั้งชีวิต เด็กหนุ่มสาวในหมู่บ้านได้รับโอกาสเรียนรู้ทักษะใหม่ ไม่ต้องออกไปหางานไกลบ้าน ผู้สูงอายุมีรายได้เสริม ชุมชนค่อยๆฟื้นตัวอย่างเข้มแข็ง และพึ่งพาตนเองได้มากขึ้น ข้อที่ เจ็ด ความสุขปลายทางของชีวิต ยามเย็น ลุงดอนกับป้าแต๋วมักนั่งมองพระอาทิตย์ตกหลังบ้าน ฟังเสียงเด็กๆเล่นกัน เสียงหัวเราะของชาวบ้านที่มาช่วยงานสวน ทั้งคู่ยิ้มให้กันอย่างพอใจ ป้าแต๋วเอ่ยเบาๆว่า เรามีไม่มากไปกว่านี้ก็พอแล้ว ลุงดอนพยักหน้าและตอบว่า เพราะสิ่งที่เรามีมันเต็มหัวใจแล้ว ความสุขของทั้งคู่ไม่ได้มาจากตัวเลขในบัญชี แต่มาจากความสงบในใจ ความรักของผู้คน และการได้เห็นหมู่บ้านเติบโตอย่างอบอุ่น
ข้อที่ แปด คำสอนที่ไม่ต้องเขียนไว้บนกระดาษ ลุงดอนกับป้าแต๋วไม่เคยเขียนคำสอนใส่กระดาษ ไม่เคยขึ้นเวทีพูดธรรมะ แต่สิ่งที่ทั้งสองทำในทุกๆวัน กลับกลายเป็นคำสอนที่ชัดเจนที่สุด เด็กๆในหมู่บ้านเห็นลุงดอนตื่นเช้าทำงานด้วยรอยยิ้ม เห็นป้าแต๋วแบ่งผักให้เพื่อนบ้านโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ภาพเหล่านี้ซึมซับเข้าไปในใจโดยไม่ต้องบังคับ เมื่อเด็กคนหนึ่งถามว่า ทำไมลุงกับป้าไม่เก็บเงินไว้ใช้คนเดียว ลุงดอนตอบเพียงว่า เพราะความสุขถ้าเก็บไว้คนเดียวมันจะเล็ก แต่ถ้าแบ่งมันจะใหญ่ขึ้น คำตอบสั้นๆนี้กลายเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความคิดดีงามที่เติบโตในใจของคนรุ่นใหม่ ข้อที่ เก้า วันที่ต้องปล่อยวาง
วันหนึ่ง สุขภาพของลุงดอนเริ่มอ่อนแรง ป้าแต๋วต้องดูแลใกล้ชิด ทั้งคู่ยอมรับความจริงของชีวิตอย่างสงบ ไม่หวั่นไหว ไม่ยึดติด ลุงดอนพูดกับลูกหลานว่า ทรัพย์สินใดๆ ก็อยู่กับเราได้แค่ชั่วคราว แต่ความดีจะอยู่กับโลกไปนานกว่าเรา ทั้งคู่จัดสรรทรัพย์สินส่วนหนึ่งให้เป็นกองทุนชุมชน เพื่อการศึกษา การรักษาพยาบาล และการพัฒนาหมู่บ้าน โดยไม่ได้ตั้งชื่อกองทุนตามตนเอง เพราะไม่ต้องการชื่อเสียง การปล่อยวางครั้งนี้ไม่ได้ทำให้ทั้งคู่ยากจน แต่กลับทำให้ใจเบาสบาย และเต็มไปด้วยความอิ่มเอม ข้อที่ สิบ เรื่องเล่าที่ไม่เคยจางหาย เมื่อเวลาผ่านไป ลุงดอนกับป้าแต๋วจากไปอย่างสงบ แต่ชื่อของทั้งสองยังคงถูกกล่าวถึงในทุกงานบุญ ทุกการช่วยเหลือ และทุกครั้งที่ชุมชนต้องตัดสินใจร่วมกัน ผู้ใหญ่จะเล่าเรื่องของทั้งคู่ให้เด็กๆฟัง ไม่ใช่เพื่อยกย่อง แต่เพื่อเตือนใจว่า เราเคยมีคนแบบนี้อยู่ในหมู่บ้าน ทุกครั้งที่ใครแบ่งข้าวให้เพื่อนบ้าน ทุกครั้งที่ใครใช้ชีวิตอย่างพอเพียง เรื่องราวของลุงดอนกับป้าแต๋วก็เหมือนได้มีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง บทสรุปสุดท้ายของนิทาน นิทานลุงดอนกับป้าแต๋วไม่ได้สอนให้รวย แต่สอนให้พอ ไม่ได้สอนให้ให้เพื่อเอาหน้า แต่สอนให้ให้ด้วยหัวใจ เพราะแท้จริงแล้ว คนที่มั่งคั่งที่สุด คือคนที่มีใจอิ่ม และคนที่ทิ้งร่องรอยแห่งความดี ไว้ในหัวใจของผู้อื่นตลอดไป